เดินออเดินอเดินออานี้ไปตกปากัไมที่สุราเรามีงานเราจะพาไปเที่ยวเฮ้ยจริงดิไปโอ สองร้านโต๊ะเราเองอร่อยนะรับครับส่วนผสมมันมีอะไรบ้างครับมีมีใบกระวานการพู้ผลลูกกระชี้ปนนี่ดาผลอบเชยผลปนแค่นิ่มผงผงกะหรี่และก็ใชายนำส่วนผสมไปต้มกับน้ำน้ำสะโพกใส่ลงไปแล้วก็หอลราสุกก็ผักกรองแล้วก็เอาข้าวใส่ลงไปแล้วก็หุงครับ ต่อครอับต่อครับผมขอข้าวหมกไก่ไปกินกับเพื่อนได้ไหมครับได้ค,ค,ค,ครับต่อครับนี่ไงโรตีของศาสนา Dam เราเองเป็นของหวานชาวอิสลามนิยมทานอ๋ออ๋อคนที่เราเคยเห็นเลยนี่ไงงานสระวเรารู้ไหมว่าหนึ่งปีจะมีแค่ครั้งเดียวเราได้ร่วมการอ่านดูอาด้วยนะนนมีการขายของของชาวอิสลามเยอะแยะมากมายเลย,ยเราเพิออ่งเคยมาครั้งแรกเลยนะเนี่ย ขอไปตกปลาเพื่อนได้ไหมครับได้ครับเดี๋ยวขายของก่อนนะครับขายกล้วยทอดยายก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปยายครับยายครับยายกำลังทำอะไรอยู่เหรอครับทอดกล้วยจ้ะยายเอามะพร้าวกับกล้วยมันจากไหนเหรอครับในสวนจริงนะในสวนบ้านเรานี่หละมีส่วนผสมอะไรบ้างครับมีแป้งว่าวแล้วก็น้ำตาลทรายแล้วก็แป้งกรอบใส่เกลือหน่อยใส่ผง กระปรอบหน่อยเดี๋ยวครับขอชิมหน่อยได้ไหมครับได้ครับชิมเลยขึนใหญ่ให้เหแล้วดูิว่าของยายอร่อยไหมสมชื่อไหมแล้วครับอ๋อมากเลยครับโอเคโอ้ยนี่ไงป๊า นี่ไงข้าวหมอกไก่ที่เรามาจากบตัวเรานี่ครั้งแรกของเราเลยที่ได้กินข้าวหมกไก่นี่ไงนี่ไงกล้วยทอดที่เราเอามาจากยายให้เ,เพื่อนๆรู้ไหมข้าวหมอกไก่เป็นของที่สลามนิยมทานมันมีประโยชน์ด้วยเราเห็นตัวเราใสา่เครื่องเทศเยอะเลยกล้โยโดนกล้วยหน่อยโอ้โหกล้วยทอดของพี่มาวินก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยใช่ใช่นี่ไงสวนกล้วยยายพี่ที่ยาย,พ,ย,ายพี่เอาไปทอดสดใหม่ทุกวันเลย ชีวิตเดินของเดียวกันพุทธาสลามไม่ตานกเลิหัวใจสักท้าอยู่ทุกที่ธรรมะมน้องนำรักไม่เคยจากรอยยิ้ม ใจเพื่อนบ้านศรัทธาในคนล้วนเหมือนกันไม่ว่า,าศาสนาอะไรก็เชื่อเหมือนบ้างหดจับอิสลามหัวใจเดียวกันเพราะเราเป็นเพื่อนร่วมทาง จับมือกันเบิ่งข้านทุ่นไปสถารรานไม่มีสิ้นสุดพุ่ตัดอิสระหัวใจเดียวกัน